ระหว่าง ทีมโรงพยาบาลปากช่องนานากับทีมครู กลุ่มปากช่อง นี่เป็น เซตที่2ผลการแข่งขันเซตแรก ครูกลุ่มปากช่องชนะโรงพยาบาลปากช่องนานา แต่ละทีมก็จะมีตัวเด่นๆอย่างเช่นทีม โรงพยาบาลก็จะมี ตัวตีเด่น ส่วนกลุ่มปากช่องก็ ครูตั้ม มีคุณครูอภิชาติเป็นโค้ช อันนี้ก็ตีดีนะคะ ครูโรงเรียน ปากช่อง ที่กำลังเสิร์ฟเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านปากช่องครูดุ เป็นตัวเซตตัวตั้ง เปิดบอลมา ตีไม่ได้ตีนะคะ ตั้งยังไม่ได้ เป็นการแข่งขันกีฬา Volleyball อยู่บนชั้น 11 ของตึกจอดรถโรงพยาบาลปากช่องนานาตอนนี้ก็เป็นลานสุขภาพ มีทั้งสนามวอลเลย์บอลแล้วก็สนามฟุตซอล ก็เป็นการส่งเสริมการแข่งขันกีฬา เสิร์ฟโดย โรงพยาบาลปากช่องนานา ตอนนี้ ทางกลุ่มปากช่องเสิร์ฟ คุณครู เปิดบอลครูยูริตั้งตีโดยครูตั้ม ตอนนี้ไม่ตีนะคะหยอด การรับ ลูกบอลที่ปลอดภัยก็ต้องม้วนตัวได้ เมื่อกี้ก็คือ คุณเลียบ นี่ก็จะคล่องตัว เสิร์ฟโดยโรงพยาบาลปากช่องนานา เปิดบอลแล้วก็ตั้งตีโดยครูตั้ม ไม่ตีนะหยอด นานาเสิร์ฟต่อ เปิดบอลลูกนี้ตีไหมตีจากแดนหลังนะคะ ผู้ชายก็จะเล่นบอลแรง อันนี้ก็มีการประท้วง แต่ได้เสิร์ฟต่อโดยโรงพยาบาล เปิดบอลตั้งไม่ตั้ง อันนี้ตัวตั้งก็มีไหวพริบ ก็จะได้แต้ม เสิร์ฟโดยรองผอ.โรงเรียนบ้านหนองมะค่า เสิร์ฟมือล่างนะคะ ลงหรือไม่ไม่ลงออก เสิร์ฟโดยชวลิต ศิษย์เก่าปางแก ลูกเป็นไลน์แมนเองพ่อกับลูกในสนามนี้จะมีพ่อแม่ลูก มาเล่นกีฬา หลายครอบครัว ตีนี่คือครูตั้มคนนี้จะตีหนักที่สุดใน ครูกลุ่มปากช่อง น่าจะทั้งปากช่อง เพราะว่าเขาเป็น ตอนเป็นนักเรียนเขาเป็นนักเรียนโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี แต้มไหลแล้วนะคะ ใกล้จะเกมแล้ว ในเซต2ต่ออายุให้นานา เสิร์ฟโดยคุณเลียบ ไม่ใช่ เสิร์ฟต่อนะคะ แต้ม แต้ม เชิญแต้มแต้มเท่าไหร่ แต้มเท่าไหร่ แต้มเท่าไหร่แล้ว22 เท่าโอ้เป็นไปได้ อ้าวนานาได้ต่อ อายุ แต้มสูสีนะคะกรรมการ โค้ชขอเวลานอกนะคะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว